ครับตรงนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณ จุดชมวิวนะครับของกิ่วแม่ปานนะครับผม ก็นี่ครับ ข้างล่างก็ยังมี หมอกสวยๆนะครับลอยตัวอยู่นะครับบริเวณนี้เราเรียกว่า จุดชมวิวนะครับของกิ่วแม่ปานครับ
mình nhiều tuổi gì nữa
ครับสังเกตดีๆก็จะมีหมอกลอยอยู่นะครับด้านล่างครับ
มุมเนี่ยดามเลยดามเลยฉาก
ครับTheGuidelanna.com นะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณที่ เรียกว่าจุดชมวิวครับของกิ่วแม่ปานครับ ด้านล่างเรานั้นเป็นทะเลหมอกนะครับ สวยๆวันนี้เป็นวันแรกครับที่กิ่วแม่ปานเปิด ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะปิดอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 1 มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าสนใจจะมาเที่ยวก็ต้องมาก่อนครับ ช่วงที่คนเยอะๆหน่อยก็จะเป็นธันวาครับ
ไปทางแจ็คนำต่อลูก
ต่อไปเนาะเราเยอะๆที่สามเต้กูมาที่เนี่ยยิ่งยอกเกี่ยวกัน
ก็ผู้นำทางของเราจะเป็น ชาวเขานะครับผม